โทเต็มเลย เฮ้ย
โอ้โห ถ้าจะดีดขนาดนี้นะ
เพื่อนเราเถื่อนขนาดนี้วะ
โอ้โห โคตรดีดเลย ถ้าเสียง
ยิงทีเดียวเล่นเกมทั้งคืนเลยใช่ไหมเพื่อน
เสียงเร้าใจจัดเลย เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย อื้อหือกระสุนหมดพอดี
มีกุดไกด์เหลือเปล่า
อันนี้น่าจะไม่ดีเท่า เอส เค เอส อาร์ ละ เอออันนี้สเปรย์ได้เนี่ย
อ๋อ
นี่พอเล่นได้ อันนี้คือไม่ดีดเลย
มาโคกดแบบไหนเป็นมาโคอะ กดทีเดียวมันจะ
กดไมโครไงเพื่อน
มันจะเบิ้ลให้เลยเหรอ
อะไรคือมาโคร
นี่ปุ่มปุ่ม macro โดยเฉพาะพิเศษเลยอะเพื่อน ปุ่มมันปุ่มจอยอะผมเล่นผมเล่นจอยอะ
เอเดอานะ
อ๋อ เล่นจอยเหรอครับเนี่ย ว่าอยู่ไหมยิงรัวจัดเลยเมื่อกี้
เจอ
ว่าแล้ว
ผมกด
นี่มัน
กด
นี่
ตัวเดียวกดปุ่มเดียวมันก็รัวเลยอะเพื่อน
พ่อหนุ่ม
โอ้โห
ถ้ากดนัดเดียวก็กดกดอีกอีกกูปุ่มหนึ่งเนี่ยอีกปุ่มธรรมดายิงปุ่มเหมือนเพื่อนกดธรรมดาล่ะ
ไม่ดูดูอยู่เมื่อกี้เอ้า
ตั้งตั้งปุ่มไว้เป็น
ทำไม เอส แอล อาร์ มันรัวได้วะตอนแรก
อ๋อ
ตึ๊ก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 เลยเมื่อกี้
อ๋อ
มันนี่มันพ่อหนุ่มไมโครนี่แหละ
คนนี้แน่เลยเขาด่ากันในกลุ่มอ่ะใช่ปะ
เฮ้ย มี flare เขียว มี flare เขียววันนี้
ระวังระวัง
เอาข้างหน้าก็มีเหรอ เฮ้ยผมติดต้นไม้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนผมติดต้นไม้ เฮ้ยออกแล้วเฮ้ยเนี่ยมีแบบนี้ด้วย วิ่งชนต้นไม้แล้ววิ่งออกไม่ได้
บอลมีปั๊มยา
วางกลับมา
ระวังตัวใหม่
แป๊บนึงบอล
ที่ต้นไม้คืน
นะพี่
เมื่อกี้
ไหนวะ
ตรงนั้นน่าจะบอด
ชั้นสอง
ไอ้นี่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านนี่ตรงนี้มาฟ้า
หลังหลังบ้านหลังบ้าน
วิ่งตรงนี้แล้ววิ่งนี้แล้ว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มีกำแพงกำแพงกำแพง
ถนัดถนัด
เออโดนนัดหนึ่งไอ้เสื้อดำโดนนัดหนึ่ง
กลอ่ะปืนกลถนัดมากทางไหนว่าหลง
นี่พี่มัน
เฮ้ยนั่นไง
ทางเลย
กันไปแล้ว
เอาแม่งเลย
ยางแตกนะยางแตกนะ
ยางแตกยางแตก โดนไป
จอดแล้วใช่ไหม
กระโดดลงเลย
หลังเนินหินใช่ไหม ตายมึงตายวงเดี๋ยวนี้มึงเอาวงวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายเจ็บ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 เออ
มันล่อเหยื่อหรือเปล่ามันเหมือนจะขี่มารับเพื่อนมันแหละ
แตกไป
ไม่มันปล่อยเพื่อนไว้นะอ่ามันล่อเหยื่อ
มันรอเหยื่อก็เรียบร้อยเลย
เฮ้ย
อ่า
บนหัว
อ่าโอ้ย
ไหนวะ
อยู่นอกวงอยู่นอกวงอยู่
น้องอีก
กันแล้วเข้าวงก่อนได้วงแรง
ไปเข้าวงเลยไปเข้าวงเลยไปเข้าวงเลย
มีรถด้านล่างอยู่
ไปเลยไปเลย
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เพื่อนไม่ทันมั้ง
ไม่ทันว่ะน็อกวง โอ้ ต้องรีบปั๊มยากันอะ
โอ้โทษทีน็อกอะ
โอ้ โอ้
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
แน่หน้าเพื่อนเลย
เออสวยสวย อุ้ยจะน็อกแล้วบอลบอลซ้ายจะน็อกแล้ว
เฮ้ยไม่แตกวะ จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วเอาเลย
เจ็บมากโดนพีเก้าศูนย์เมื่อกี้
เอาให้หน่อย เอาเอา
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เอา ผมผมขออีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เหลืออีก
ขออีกสิบวินาทีเอาเราวิ่งแล้ว
เฮ้ย
ตรงไหน
เฮ้ย
อย่าลากผมไปด้วย
เอ
อย่าลากไปด้วยหมด
อ โอ้โห
เอา damage ละกันเอา damage ละกัน
สามตัว
ซ้อนหน่อยเลย
ข้างหน้า ซ้ายมือ เออเออซ้ายมือเออนั่นแหละ
สวย
รอโผล่โผล่ผมยิงช่วย ผมปาเน็ตนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ
ปั๊มยาก่อนพี่
หมดหมดหมด
อีกตัว
ตรงผมตรงผมตัวเดียวเนี่ย
ไม่แตกอีกตัวเดียว เกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้ว
เออตายซะ